นะครับ คือขอเชิญประชาชนไปร่วมรับฟังการขอประทานบัตร การทำเหมืองแร่นะครับ และ สุดท้ายเอาสั้นๆเลยบอกว่าชาวบ้านเข้าใจไหมในการอธิบายทั้งหมด เมื่อชาวบ้านบอกว่าเข้าใจถ้าเข้าใจแล้วให้ยกมือขึ้น นี่คือความพยายามนะครับ เสร็จแล้ว ชาวบ้านก็ยกขึ้นเพราะว่ามีความคิดเห็นบอกว่าเข้าใจแต่ที่ทางบริษัทและ ที่ทำหนังสือขึ้นมาที่กพลจังหวัดบอกว่าชาวบ้านเห็นชอบ และมีการปลอมแปลงเอกสาร ปลอมอะไรชื่อคนอีก นะครับอันนี้คืออยากให้ท่านลงไป สัมผัสตัวจริงอีกอย่างเช่นนายกอบต นะครับวันที่24อีก2 วันเรื่องถึงนายกอบต ท่านรู้ไหมว่านายกอบตเนี่ยเอาเป็นวาระเร่งด่วนนะครับไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแต่มันเป็นเรื่องที่ว่าอนาคตความเป็นอยู่ ของชาวบ้านว่าจะมีผลกระทบหรือไม่ สืบเนื่องต่อจากประชุมนี้นะครับที่ประชุมชี้แจงบอกว่ามีคนเห็นชอบ นะดูนะครับดูในที่เขาทำมานะครับ และเสร็จแล้วก็ยื่นไปให้กับนายกอบต นายกอบตบอกว่าเอาเข้าเป็นวาระเร่งด่วน ท่านฟังนะครับ และเห็นชอบ ให้ผ่านมติของอบต ถามว่าชาวบ้านคัดค้านเนี่ยไม่มีผล อย่างผมอยากให้ท่านลงพื้นที่ อย่างพื้นที่ของผมอยากผมให้ท่านลงไปพื้นที่ก่อนที่ท่านจะ ทำร่างให้สมบูรณ์เนี่ยได้ไหมครับลงพื้นที่ก่อน หยุดตรงนี้ก่อนแล้วลงพื้นที่หาทุกพื้นที่นี่เดี๋ยวผมจะส่งรายชื่อให้ท่านลงก่อนแล้วไปรับฟังความคิดเห็น รับฟังความปัญหาที่เกิดจากการผู้ประกอบการทั้งหมดเป็นผู้กระทำ ท่านจะรู้ท่านจะเข้าใจและท่านจะท่านร่างกฎหมายที่เป็นการแก้ปัญหาให้ชาวบ้านด้วย ได้ไหมครับ
ได้ครับแล้วก็ให้ที่อยู่ไว้ด้วยนะฮะ
ครับ ขออนุญาตนะครับ ถ้าผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่างกฎหมายนี้ยังจะไม่ผ่านยังจะไม่เสนอ ผมอยากให้ท่านอาจารย์ได้ลงพื้นที่แต่ละพื้นที่ไปดูพื้นที่ก่อนได้เห็นข้อเท็จจริง เมื่อเห็นข้อเท็จจริงเสร็จ ท่านจะได้ทำอะไรที่ถูกต้องและท่านจะรู้ปัญหาว่า ระหว่างผู้ประกอบการกับชุมชนชาวบ้านเขามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ไม่ใช่อยู่ห้องแอร์แล้วทำตรงนี้ใครก็ทำได้ครับ ไม่ต้องจ้างผมก็ทำได้ สำหรับผมมีแค่นี้ครับขอบคุณครับ